คราวนี้มาดูกรณีที่ประชาชนติดตามแล้วก็ให้ความสนใจข่าวนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ เรื่องของกรณีที่2เด็กหญิงถูกอดีตครูเนี่ยข่มขืนนะคะ ซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ย้ำนะคะสำหรับแนวทางการปิดจุดอ่อนเรื่องนี้ โดยบอกว่าจะมีการขอสืบพยานต่อหน้าศาลป้องกันจำเลยนะคะ แอบล็อบบี้แล้วก็ขอยอมความค่ะ ไปดูรายละเอียดเรื่องนี้นะคะ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็พูดถึงกรณีที่ครู 5 คน แล้วก็รุ่นพี่ 2 คนที่ข่มขืนนักเรียนในจังหวัดมุกดาหารเนี่ยนะคะ แล้วก็มีการนำเสนอข่าวเป็นระยะที่ผ่านมา โดยบอกว่าขณะนี้ประชาชนเนี่ยเกิดความกังวลนะคะว่าเมื่อถึงตอนจบจะเหมือนกับมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่า โทษเนี่ยควรจะถูกดำเนินคดีพิพากษาออกมาในอัตราที่สูงนะแต่ประชาชนเขากลัวว่าท้ายที่สุดแล้วเหลือโทษน้อยเกินไป ซึ่งโดยส่วนตัวคิดว่าเป็นปัญหาหนึ่งที่เห็นว่าเป็นจุดอ่อน เพราะว่ากระบวนการฟ้องของศาลนั้นล่าช้านะคะ ตนก็เลยคิดว่าทำอย่างไรจะให้เร็วขึ้น ก็คือคุณสมศักดิ์บอกว่าอาจจะใช้แนวทางของกฎหมายปวิอาญามาตรา 237 ทวิเนี่ย ก็คือว่าจะขอให้ศาลเนี่ยนะคะใช้วิธีการสืบพยานก่อนฟ้อง ก็คือว่าจะทำการสืบพยานต่อหน้าศาลเลย ส่วนขั้นตอนอื่นเมื่อสืบพยานเสร็จ จำเลยต่างๆที่จะมาล็อบบี้เจรจากับเจ้าทุกข์หรือว่าญาติเนี่ยจะทำได้ยากแล้วนะคะ ถ้าใช้วิธีการนี้คุณสมศักดิ์ว่าแบบนั้น โดยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ถูกกระทำเมื่อฝ่ายจำเลยถ้าเห็นเรื่องดังกล่าวเหล่านี้แล้ว อาจจะรับสารภาพหรือว่ายอมให้ศาลปรับเสียค่าชดเชยต่างๆ ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ใช่แอบไปเจรจากันได้เงินเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ยอมความกันแบบนี้ไม่ได้นะคะสำหรับมาตรา 237 ทวิก็จะเป็นอำนาจพิเศษของอัยการที่จะขอต่อศาลได้ โดยให้ผู้เสียหายร่วมกับยุติธรรมจังหวัดนะคะไปยื่นคำร้องกับทางพนักงานสอบสวน เพื่อให้พนักงานสอบสวนนั้นยื่นไปที่อัยการ แล้วอัยการเนี่ยเห็นชอบก็จะไปยื่น คำร้องไปถึงศาล ถ้าศาลรับเรื่องก็จะใช้เวลาสักประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ เรื่องนี้คุณสมศักดิ์บอกว่าตอนนี้มอบหมายให้ทางยุติธรรมจังหวัดเป็นผู้ดำเนินการเรื่องนี้ ไปดูเรื่องค่าเสียหายชดเชย แล้วก็ทางกระทรวงยุติธรรมได้ประสานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าไปเยียวยาสภาพจิตใจเด็กแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ ก็เรียกว่าทำคู่ขนานกันไป ก็มีทั้งมูลนิธิ แล้วก็เจ้าหน้าที่คุ้มครองพยานทุกคนเนี่ยเข้าไปทำหน้าที่ตอนนี้อย่างเต็มที่ค่ะ